ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยลาวนะคะ ก็มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่6นะคะ เป็นตรงวันกับวันจักรีนะคะ เพื่อนพี่แต่นาคไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะออกหรือไม่นะคะ แต่นาคก็อัดคลิปลงปกตินะคะ ก็วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ น่าจะทำหวยลาว3วันนะคะลาวพัฒนานะคะ เพื่อนพี่เนาะ อันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ ลาวนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่ สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ อันนี้นะคะก็ของนาคนี่คือจะเป็นเลขหลักนะคะ เน้น10หน่วยบนนะคะ แล้วก็ล่างนะคะ แล้วก็จะมี7สูตรนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนพี่7สูตรนะคะ ก็เดินก็โอเคอยู่นะคะ เพื่อนพี่ที่ตามชุดไหนก็คือดูชุดนั้นได้เลยนะคะ อันนี้ของนาคคือจะเป็น7สูตรนะคะ7สูตรเนี่ยคือวิธีการดูนะคะ เราก็ดูตัวเลขที่ชนนะคะ ตัวไหนที่ชนเยอะที่สุดเราก็ เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะเพื่อนพี่ บ้านนาคเนี่ยร้านนาคอยู่ติดถนนนะคะเพื่อนพี่ รถอะ สารพัดเลย เสียงดังนี่ก็หึม นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวฮานอยนะคะฮานอยน่าจะลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะฮานอยนะคะน่าจะลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะ เพื่อนพี่ดูได้เลยนะคะ7สูตรนะคะของหน้า จะเป็นฮานอยพิเศษ7สูตรนะคะ แล้วก็ของปกติอันนี้ของปกตินะคะ นี่ค่ะ แคปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ของ VP นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะแคปได้เลย ตัวเลขตัวไหนที่ชนเยอะที่สุดเราก็เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะเพื่อนพี่ตัวเลขตัวไหนที่ชนเยอะที่สุดเราก็เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้เลยนะคะ อันนี้คือของเรานะคะชุดเน้นบน10หน่วยเท่านั้นนะคะแล้วก็เน้นล่าง แล้วก็ตัวเลขตรงนี้นะคะตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลข ใช้ร่วมนะคะ ตัวไหนที่มันชนเยอะที่สุดเราก็เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้นะคะเพื่อนพี่ ตัวไหนที่ชนเยอะที่สุดเราก็เอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่นได้นะคะจับขั้วได้เลยนะคะแต่ของนาคจะทำเป็นเลขหลักนะคะ น่าจะทำเป็นเลขหลักเลขหลักก็คือเน้น10หน่วยบนแล้วก็เน้นล่างนะคะแค่นั้นนะคะเพื่อนๆพี่ก็ จับหลักได้หรือรูดก็ได้หรือเอาไปใช้กับชุด6ชุดของนาคก็ได้นะคะเนาะ จับกับ6ชุดก็ได้นะคะ ที่นาคจับล็อกให้นะคะแล้วก็นาคเคยลงไว้ให้อยู่เพื่อนพี่ก็เอาชุดนี้ไปจับกับชุดนั้นได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายนะคะ มันจะคั่วในตัวของมันอยู่แล้วนะคะแต่ละล็อกแต่ละล็อก เราก็ไม่ต้องไปหาตัวเลขยากนะคะเราดูเลขหลักตรงนี้แล้วก็ไปจับขั้วในนั้นได้เลยนะคะ ใครที่ว่างก็คือจัดไปได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะเพื่อนพี่พรุ่งนี้นะคะนาคก็จะ ลง อีกช่องนึงนะคะหมายถึงว่าช่องนั้นจะไม่ใช่ช่องหวยนะคะช่องนั้นก็จะเป็นช่องแบบว่า ทัวร์นะคะก็คือทัวร์บุญนะคะเพื่อนพี่นาค จะชอบไปทำบุญบ่อยนะคะแล้วนาคก็จะทำคลิปลงในช่องนั้นนะคะ แต่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นาคก็จะหยุดนะคะพรุ่งนี้นะคะนาคก็ จะไปทำบุญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะนาคจะโหลด ลงใน ช่องใหม่ของนาคเป็นคลิปแรกเป็น EP แรกนะคะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะแจ้งให้เพื่อนๆพี่ทราบนะคะว่าชื่อช่องอะไรนะคะแต่นาคตั้งไว้แล้วนะคะแต่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะลงเป็นคลิปแรกก็ฝากเพื่อนๆพี่ เข้าไปกดติดตามด้วยนะคะเนาะ <laughs> อันนั้นก็คือเป็นงานที่ชอบเหมือนกันนะคะเพื่อนพี่ทำบุญ <laughs> อันนี้ตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่ชอบเหมือนกันนะคะเนาะคือ นาคก็ชอบนะคะเนาะตัวเลขก็ชอบทำบุญก็ชอบนะคะแต่นาคคือจะแยกออกนะคะ เพื่อง่ายนะคะกับ เพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมนะคะถ้ายังไงนาคก็ฝากติดตามด้วยนะคะแต่ชื่อช่องพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะแจ้งให้ทราบนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ